สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ บึงแก่นนครนะครับ สำหรับบึงแก่นนครก็ตั้งอยู่ ใจกลางเมืองขอนแก่นนะครับ เป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นสถานที่ ออกกำลังกาย ของชาวเมืองขอนแก่นนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ บึงแก่นนครนะครับสำหรับ ท่านใด ที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ มาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ อากาศดีนะครับ ร่มรื่นนะครับสำหรับ บึงแก่นนครนะครับ อยู่กลางเมืองขอนแก่นนะครับ สำหรับประวัติของบึงแก่นนครนะครับ บึงแก่นนคร หรือ เดิมในอดีต เรียกว่าบึงบอนนะครับ เป็นบึง รูปวงรีนะครับ ครอบคลุมเนื้อที่ประมาณ หกร้อยสาม ไร่นะครับ บึงขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ใจกลางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ มีอายุเก่าแก่ พอๆกับการตั้งเมืองขอนแก่น คือใน ราวปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งในอดีตที่ว่าการ หรือศาลากลางจังหวัดก็เคยตั้งอยู่ ใกล้ๆกับบึงแก่นนครบริเวณใกล้ๆแถวนี้นะครับ ก่อนที่ จะย้ายศาลากลางจังหวัดไปตั้งอยู่ แถวๆบริเวณศูนย์ราชการนะครับ ไปตั้งอยู่ บริเวณศูนย์ราชการ ในปัจจุบันนะครับ ในช่วงปีพศ สองพัน ห้าร้อยเจ็ด นะครับ ย้ายไปนะครับ บึงแก่นนครนะครับ ล้อมรอบไปด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ร่มรื่นนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับของเมืองขอนแก่นก็ว่าได้นะครับ ในแต่ละวัน ก็มี ผู้คนนะครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับ มี ผู้คนประชาชนมาเดินเล่นมาออกกำลังกาย บางก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มี ลู่วิ่งนะครับ มีสถานที่ ตามที่เห็นนะครับ สวยงามนะครับ มีบรรยากาศ ในการที่จะมา ออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ บึงแก่นนครก็มีรั้วรอบนะครับ และก็มีถนนรอบนะครับ โดยถนนรอบบึงนั้นนะครับ จะอยู่ชั้นนอกนะครับ ชั้นนอกรอบรอบบึงนะครับ แล้วก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารนะครับ อยู่บริเวณ ริมถนนนะครับ ถนนรอบบึงแก่นนครนะครับ สถานที่ ที่น่ามาเที่ยวนะครับ ในเมืองขอนแก่นนะครับ มีผู้คน เดินทางผ่านไปผ่านมาก็มาแวะมาเที่ยวกันนะครับ และก็เป็นสถานที่ จัดงานต่างๆ เทศกาลต่างๆนะครับ หรือว่า เป็นแลนด์มาร์คนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวแวะไปแวะมานะครับ รอบบึงแก่นนครก็มีประตูทางเข้านะครับ เป็นจุดๆนะครับ และรายล้อมด้วย ร้านอาหาร นะครับ หลายๆร้านที่เปิดให้บริการ ในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืนนะครับ ทัศนียภาพสวยๆนะครับของบึง สำหรับบึงแก่นนคร ตั้งอยู่ที่ ถนนรอบบึง เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ สามารถเดินทาง ไปมาได้สะดวกนะครับ กลางเมืองขอนแก่น มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ ที่ ได้ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ไปที่ไหนก็จะได้ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ